นะคะ
เห็นไหมเห็นไหมร้านร้านอื่นมีแบบนี้ไหมมีช่างภาพดีเด่น มีคนสวยดีเด่น
ขอบคุณพี่นิ่มด้วยนะคะ
มีนักเต้นดีเด่นเห็นไหมมีทุกรูปแบบนะคะ มีทุกรูปแบบเห็นไหมช่างภาพนั่งถ่ายภาพชันเข่านะคะ ชันเข่าถ่ายรูปนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อยากจะบอกว่ารัก รักเธอจนสุดหัวใจ บอกรักรักเธอจนสุดหัวใจ
อิ๊
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่มา
นั่นมาเพลงมาเพลงมา เพลงมา
แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนครปล่อยให้แม่งามงอนนางสลอนอยู่หน้าต้นเทียน
เออ ไปรำข้างหลังดิ
เข้า พรรษาปีนี้มันเหงา
ไปรำข้างหลังดิไป
มันเศร้าหรือดี ผู้บ่าวสาวอื่นเขาสุขี
เอาเอาตังค์มาวางกองวางวาง
เราแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง
วาง
พี่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลือง
หาอะไรเนี่ยคนอะไรเนี่ย
นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา
เอาตังค์ใส่แบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยสิแบงค์ห้าร้อยสิ
กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้อัคนีมีแต่สมหวัง อย่าได้ปาทิมสาววารินให้ฮักจีรังสัญญาแห่งความหลังวันออกพรรษาจะมาหมายมัน
โอ้ยดอก
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาวอนหนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่
เอาเพลงดีไปก่อน เอาเพลงดีไปก่อน
ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปีสาวอุบลคนนี้ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม จากใจสาวเมืองอุบลนะคะเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมา ผู้ แฟนขอขอแฟนคลับครูเพนสาวอุบลหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เบาเล่าจ้อยๆอยู่นี่ละพี่น้อง เบาไทยก็เจ็บกกดิน เบาก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเบาไทยมาอยู่สามสิบปีแล้วยังเบาไทยบ่เป็น นายเจ้าของ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ผู้ภัยไม่แข็งแรง เมื่อกี้เห็นเป็นครูอยู่ไม่ใช่เหรอคะทำไม
โอเคค่ะเห็นไหมเห็นไหม ลานแอโรบิกนี้มันมีอะไรแบบ
พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง
พิเศษ
พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง
พิเศษและพิสดารด้วย
พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ เราร่วมสนุกด้วยกันวันนี้เป็นอะไรที่สนุกแบบ แบบว่าแบบว่าแบบว่ามันหลายเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย